สำหรับมื้อนี้มาที่วัตสัน เด็ดสุดก็คือตัวนี้เลย NISITSERUM จ้า บัดนี้กลับบ้านไปเราก็สิไปบำรุง
หลังจากกลับมาจากวัตสัน ตัวนี้นะจ๊ะที่พลอยมักก็เพราะว่าบางเบา ซึมง่าย บ่เหนียวหน้า และที่สำคัญคือผู้ใดแพ้ง่ายคือจั่งพลอยก็ใช้ได้ ฝ้าหนาปานใดก็เอาอยู่ บ่ได้เว้าอวยเด้ แต่ว่าใช้มาหลายปีแล้วตัวนี้ แล้วก็นี่ฮอยดำฮอยแดงอีหยังจั่งซี้ก็ซึมกระจ่างไว บัดนี้นี่หน้าก็บ่เฒ่าพร้อม เพราะว่าเขาแบบว่าบำรุงผิวหน้าเฮาได้ดีมาก ตอนนี้นะจ๊ะ พลอยไปจัดมา มันมีโปรโมชั่นพิเศษ ก็คือปกติราคา 580 ตอนนี้ลดเหลือ 290 แล้วก็มีพิเศษกว่านั้นอีกก็คือหยังรู้บ่ โปรโมชั่นพิเศษ 5 ขวดจาก 1,980 ลดเหลือ 990 บาท คุ้มสุดคุ้ม พลอยก็เลยไปเหมามา 5 ขวดเลยเด้อจ้า นี่จ้า โปรโมชั่นพิเศษจากเซรั่มนิสิต NISITSERUM สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์นะคะ ซื้อมา 5 ขวดเลยเด้อจ้า เพื่อผิวสวยหน้ากระจ่างใสนะคะ ต้องนิสิตเซรั่มเท่านั้นค่ะ ทาแล้วนอนได้เด้อจ้า เพราะว่าตัวนี้บำรุงผิวหน้าก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้า ใครอยากมีผิวหน้าสุขภาพดีต้องตัวนี้เลยเด้อจ้า